สวัสดีครับ วันนี้มาได้เลยครับ คะน้าปลากระป๋องครับ ขั้นแรกครับก็ทำการหั่นคะน้าก่อนครับ แล้วก็เพราะว่าเรายังไม่ได้ล้างครับ เดี๋ยวหั่นแล้วเราค่อยไปล้างนะครับ ล้างเสร็จแล้ว เสร็จปุ๊บเตรียมมาตรงนี้ มีเป็นหอมหัวใหญ่ครับ หนึ่งหัวครับ ชอบเยอะ ใครชอบทานหอมหัวใหญ่ก็ใส่ แล้วแต่คนจะกินนะครับ อ้าว นี่กระเทียมครับ ทุบๆ ไป แล้วก็หั่นหยาบครับ หั่นหยาบแน่ คือของอร่อยมันอยู่ที่คนกินกับคนทำอะนะ <laughs> ชอบแบบไหนทำแบบนั้นครับ ทีนี้ตั้งเตาเสร็จเรียบร้อย ลงน้ำมันได้เลยครับ แล้วก็นำสามอย่างที่เราหั่นไว้เมื่อสักครู่นะครับ ไปใส่นะครับ อันนี้ผมลืมทัพพีครับ <laughs> ก็มีหอมหัวใหญ่ กระเทียม แล้วก็พริกนะครับ เราก็จะผัดผัดสักนิดหน่อยพอหอมครับ พอหอมได้ที่เสร็จปุ๊บ เราก็นำนี่ครับ นี่ปลาป๋องครับ ปลาป๋อง นี่พระเอกของเราครับ และจะบอกว่างานเนี้ยปลาป๋องอ่ะมีแค่ป๋องเดียว รู้สึกว่าจะน้อยเกินไปครับ คะน้าเยอะมากครับ แต่ว่าคะน้าอร่อยอยู่แล้วนะ โอเคครับ คราวนี้ใส่ผักคะน้าลงไปได้เลยครับผม คราวนี้ทำการปรุงครับ น้ำตาลจะใส่ไป แล้วตามด้วยผงชูรสครับผม พอผงชูรสเสร็จปุ๊บ รอบนี้เราใส่เป็นน้ำปลาครับ แล้วก็ตามด้วยซีอิ๊วขาวครับผม ถ้ามันไม่เค็ม เดี๋ยวเราค่อยไปเพิ่มทีหลังนะครับ เพราะทำกับข้าวแล้วเค็มไปเลยเนี่ย มันแก้ยากครับ <laughs> กรณีถ้าตอนผัดมันแห้งเราก็เติมน้ำได้นะครับ คราวนี้เสร็จเรียบร้อย ไปกินกันดีกว่าครับ